สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการสมัครนะครับ ไอ ดี ของ IoT Box นะครับ Imari ครับ อันดับแรกครับ ไม่ว่าจะเข้าผ่านเว็บหรือแอปพลิเคชัน Client สองจุดศูนย์ นะครับ เราเข้ามาที่ Register Account ครับ เมื่อคลิกซ้ายครับ จะมีหน้าต่างในการสมัครขึ้นมาครับ ขั้นตอนนี้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตครับ ให้ทำการใส่ username ครับ แนะนำให้มีตัวอักษรใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก อักษรพิเศษ และหมายเลขครับ Password ครับ เริ่มต้นที่ หก ตัวอักษรครับ แนะนำให้มีตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ อักษรพิเศษนะครับ แล้วก็ตัวเลขครับ ขั้นต่ำหกถึง สามสิบสอง หลักครับ แล้วก็ confirm password ครับ ใส่ชื่อบริษัทนะครับ ใส่ contact ครับ ชื่อ contact อีเมลนะครับ ใส่อีเมลครับ ใส่ประเทศนะครับ Industrial ก็แล้วแต่ครับ หรือเลือก Other ก็ได้ครับ Information Source ครับ เลือกเป็น Other ครับ ที่อยู่บริษัทครับ เว็บไซต์นะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ต่อไปนี้ อีเมลที่เอาไว้ยืนยันนะครับ ให้ใส่ครับ แล้วก็ในส่วนของยืนยันโค้ดครับ ให้เรากด send ก่อนครับ แล้วทางระบบนะครับ จะให้ confirm ว่าเราเป็นมนุษย์หรือเปล่านะครับ A พิมพ์ใหญ่นะครับ U X และ G ครับ แล้วกดโอเคครับ และทำการเช็คอีเมลครับ เพื่อใส่รหัสยืนยันครับ ครับ แล้วก็อ่านข้อกำหนดครับ กดตกลงครับ แล้วก็แล้วก็กดตกลงครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ การสมัคร ไอ ดี นะครับ ในส่วนของ IoT นะครับ Imari นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ